เข้าสู่ผลิตภัณฑ์ Greenlam กันนะคะ อย่างที่ทราบค่ะ เราเป็นเกรดลามิเนตแอนตี้ไวรัสนะคะโควิด สิบเก้า ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ อ่ะ ภาพแรกเลยคุณดิตการทิพวรรณเป็น President นะคะของ Greenlam Asia Pacific ประเทศไทยแล้วบริษัทพอร์ตศูนย์เก้านะคะ ท่านเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรม แล้วก็พัฒนาในผลิตภัณฑ์ Greenlam ให้ทันสมัยเท่าทันสถานการณ์ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการออกแบบให้กับทางดีไซเนอร์และสถาปนิกนะคะ ต่อมาเป็น sales team ของเรานะคะ เรามีเซลล์ในกรุงเทพและเซลล์ต่างจังหวัดนะคะ สามารถที่จะ support ในเรื่องของตัวอย่างแคตตาล็อก Material ขนาด เอ ห้า เอ สี่ รวมถึงข้อมูลในเรื่องที่ทุกๆท่านเนี่ยต้องการสอบถามนะคะ ในเรื่องของการเตรียมสินค้า สังเกตเลยค่ะ เซลล์ทุกคนเลยยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ ของเราเนี่ยเป็นในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ green เราทำไปพร้อมกันค่ะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเรามีในเรื่องของคุณสมบัติ Greenlam เกรดต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกนั้นยังไม่พอและยังมีเกรดยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และแผ่น Greenlam ลามิเนตของเราเป็น เอ็น เอส เอฟ เกรดนะคะ สามารถใช้อยู่ในจุดที่เกี่ยวกับปรุงอาหารหรือรับประทานอาหารได้เลยปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าที่ท่านน่ะนั่งอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าใช้แผ่นลามิเนตของเราเนี่ยเชื้อโรคเชื้อราไม่เป็นอะไร แล้วก็ไม่มีสารพิษปล่อยออกมาทำร้ายคนที่นั่งอยู่บริเวณนั้น หรือใช้สถานที่นั้นด้วยนะคะ ในเรื่องของ green ค่ะ ตามชื่อเลยค่ะ Greenlam มีคุณสมบัติของเรื่อง GREENGUARD ค่ะ ของเราเนี่ยมี GREENGUARD Gold เลยนะคะ ในเรื่องของการควบคุมการปล่อยสารพิษที่จะเป็นอันตรายของผู้อยู่อาศัยค่ะ และเรา advance ไปอีกขั้นค่ะ เรามี GREENGUARD for Children and School นะคะ ซึ่งเป็น GREENGUARD ที่บ่งบอกว่าวัสดุของเราเนี่ยไม่ปล่อยสารพิษทำอันตรายแม้กระทั่งเด็กที่ต่ำกว่า สิบสอง หมายความว่าเด็กเล็กไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดเป็นต้นไปก็สามารถใช้ได้เช่นห้องเนอร์เซอรี่ ห้องเด็กอนุบาลก็ใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ แผ่นวัสดุปิดผิว Greenlam ลามิเนตนะคะ เหนือกว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นแผ่นลามิเนตเกรด Hygienic Product เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรต่อสุขภาพนะคะ ป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมค่ะ ลามิเนตของเราเนี่ยสามารถต้านเชื้อไวรัสได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยได้ผ่านมาตรฐานยุโรป เป็นที่ยอมรับใช้กันทั่วโลกค่ะ ในเรื่องของการสัมผัสอาหารโดยตรงในพื้นที่ในการทำโรงอาหารหรือห้องอาหารก็แล้วแต่ แผ่นของเราได้คุณสมบัติ เอ็น เอฟ เอฟ มาเรียบร้อยนะคะ สามารถใช้ได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ และในเรื่องของไฟ การลามไฟและควันของไฟนะคะ ได้ผ่านมาตรฐานทุกค่าการทดสอบค่ะ ถ้าใช้แผ่นลามิเนต Greenlam ของเราเนี่ย นอกจากจะดีต่อสุขภาพ ดีต่อสิ่งแวดล้อม และยังปลอดภัยต่อชีวิตด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ แผ่นลามิเนต Greenlam ของเรานะ ก็ยังมีเกรดสำหรับ chalk grade นะคะ แล้วก็ marker board grade ด้วยนะคะ มันดียังไง มันแตกต่างยังไงคะ ก็คือในเรื่องของกระดานไวท์บอร์ด หรือกระดานดำพูดง่ายๆเลยเนี่ย ต้องมีการเขียนและเช็ดตลอดเวลาใช่ไหมคะ ฉะนั้นแผ่นลามิเนตที่เป็นเกรดสำหรับ chalkboard และ marker board นี้ต้องมีคุณสมบัติที่ทนในเรื่องของการทำความสะอาดได้มากกว่าลามิเนตปกติถึง สองหมื่นห้าพัน เท่าค่ะ และในส่วนของงานออกแบบนะคะ ลูกค้าบางท่านค่ะอยากทำลามิเนตเป็นลวดลายเป็นคอนเซปต์ตามสถานที่ต่างๆ หรือคอนเซปต์ตามงานดีไซน์ของท่านนะคะ Greenlam เองก็มีบริการที่จะทำลักษณะดิจิทัลลามิเนตก็คือการปริ้นภาพลงบนแผ่นลามิเนตแล้วก็อาบน้ำยาเคลือบไว้นะคะทำให้แผ่นลามิเนตตัวนี้ก็คือยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านไวรัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ได้รูปแบบตามที่ท่านต้องการค่ะ ลูกค้าบางท่านนะคะ อยากใช้วัสดุ Greenlam ลามิเนตเนี่ยในจุดที่โดนน้ำหรือในจุดที่เจอความชื้นสูงๆ ซึ่งไม่สามารถใช้ไม้ติดลามิเนตได้ เพราะว่าแน่นอนเชื้อราหรือเชื้อโรคอาจจะเกิดจากไม้อะไรอย่างก็แล้วแต่นะคะ เรามีค่ะวัสดุกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกว่าแผ่น Compact Laminate นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ Kitchen หรือ top ครัวนะคะ ก็สามารถทำ Compact Laminate เนี่ยวางบนหน้า top แล้วก็สามารถเจาะช่องเพื่อที่จะวางพวกเตาแบบนี้ได้นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ Compact เองเนี่ยสามารถที่จะเลือกเป็นรุ่น Sandwich Compact ก็คือสันของตัว Compact นะมี layer ทำให้งานดีไซน์ของท่านเนี่ยดูสะดุดตาในเรื่องของสันขอบมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าอยากได้ส่วนของสันเนี่ยเป็นตัว Unicore Compact ก็คือสันของตัวของเขาเนี่ยสามารถทำสีเป็นสีเดียวกับตัว Compact ได้ อย่างในรูปคือสันของเขาเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ แล้วในส่วนของ Lab Guardian ก็คือมักจะใช้ในห้อง lab หรือห้องปฏิบัติการที่มีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงในเรื่องของการทนสารเคมีนะคะ Greenlam ลามิเนตเนี่ยแผ่น Lab Guardian ของเราเนี่ยทนสารเคมีได้ถึง เก้าสิบหก ชนิดนะคะ เป็นเวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกนั้นไม่พอค่ะ เราสามารถใช้ในจุดที่มันโดนน้ำก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ ใน Public Area หรือห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยเราสามารถเลือกใช้เป็นแผ่น Compact Laminate ได้ เพราะว่าแผ่น Compact ของเราเนี่ยอัปเกรดมาจากแผ่น Laminate นี่แหละที่เป็นเกรดต้านไวรัสเชื้อราเชื้อโรค ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ทำพวก partition กั้นห้องน้ำแล้วเนี่ยเชื้อโรคที่มาอยู่ในห้องน้ำมันจะสะสมใช่ไหมคะ แผ่นของเราเนี่ยจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อราและเชื้อโรคเนี่ยเป็นอย่างดี ที่สำคัญค่ะ เราต้องทำความสะอาดห้องน้ำด้วยน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แผ่นของเราเนี่ยมันกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถที่จะฉีดล้างทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุม โดยไม่ต้องกลัวว่าแผ่นจะบิดแอนโกงหรือมีปัญหาในการใช้งานหรือไม่ บอกได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยการทำความสะอาดง่ายมาก แล้วก็ยังคงสภาพความสวยงามไว้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของ Compact Laminate เองเนี่ยเราสามารถที่จะมาดีไซน์เป็นในส่วนงานเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นพวก Mailbox หรือ Locker ได้นะคะ เนื่องจากว่าในสถานที่ที่ใช้ Mailbox Locker อาจจะเป็นจุดที่เป็นฟิตเนสหรือเป็น Public Area ที่อาจจะอยู่ในอากาศที่มีความร้อนสูงหรือว่าเย็นจัด ตัวล็อกเกอร์ของเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหน้าบานพับที่มันตกเสียงดังออดแอดค่ะ แถมยังได้ดีไซน์ที่สวยทำให้คนเข้าไปรู้สึกมีความสุขในการที่จะมาใช้ในสถานที่นี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าลูกค้าบางท่านบอกว่าเอออยากใช้ Compact Laminate Grade เนี่ยที่มีคุณสมบัติกันน้ำเนี่ยไว้ภายนอกด้วยเลยมีค่ะ เป็น Exterior Compact Laminate นะคะ เรียกว่ารุ่น แคลดค่ะ สามารถใช้งานเป็น facade ตกแต่งภายนอกอาคารได้นะคะ เรามีสีสันให้เลือกเป็นเรื่องลายไม้ลายหินสีพื้นนะคะ สามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่พนักงานขายได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะงาน Post Forming ก็คืองานดัดโค้ง ด้วยทางโรงงานของเรานี้มีเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็มีคนที่มีประสบการณ์ค่ะทำให้เราสามารถขึ้นรูปงานดัดโค้งลามิเนตเป็นรูปทรงมาตรฐานทั่วไปก็ทำได้ และงาน post form ที่เป็นรูปแบบใหม่ๆ แล้วพยายามคิดค้นพัฒนาเป็นรูปแบบตามในรูปที่ขึ้นบนสไลด์ present นะคะ แล้วเราก็ยังมีตัว Decor Wood ที่เป็นวีเนียร์ธรรมชาตินะคะเอ่อวีเนียร์ของเราเนี่ยมีมีหลายมีหลายอ่าเขาเรียกว่าอะไรพันธุ์ของพันไม้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยของเราใช้ในป่าปลูกนะคะ ก็คือไม่ทำลายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ ในเรื่องของประตู Greenlam ลามิเนตเองนะสามารถเป็นงานตกแต่งภายในรวมถึงงานประตูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูบานทึบหรือประตูไม้โครงเราก็มีหมดนะคะ ทีนี้ประตูเนี่ยลูกค้าบางคนอยากได้เรื่องของเรื่องดีไซน์เราก็ยังจะแนะนำได้ว่าเราสามารถเลือกวัสดุปิดผิวตัวอื่นของทาง Greenlam เนี่ยดีไซน์ลงบนประตูได้นะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของงานโรงพยาบาลนะคะ งานโรงพยาบาลนี้จะบอกได้เลยว่าเหมาะมากที่จะใช้วัสดุปิดผิว Greenlam ลามิเนตเพราะว่าคุณสมบัติของเราตอบโจทย์มากๆค่ะ เนื่องจากของเราเนี่ยป้องกันในเรื่องของอ่าการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้ ก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นโรงพยาบาลเป็น Public Area และคนที่มาส่วนใหญ่ก็คือจะมีอาการเจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ดีมา ฉะนั้นเนี่ยบางคนก็มีญาติมาด้วยเนาะ การที่เราอยู่ในโรงพยาบาลด้วยกันระหว่างคนป่วยกับไม่ป่วย รวมถึงพวกบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยอยากได้รับความปลอดภัยในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ Greenlam เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยที่บอกได้เลยว่าช่วยยับยั้งการส่งต่อของเชื้อโรคจากคนป่วยไปสู่คนที่ไม่ป่วยนะคะ เนื่องจากว่าคงไม่มีใครที่จะสามารถทำความสะอาดวัสดุปิดผิวได้ตลอดเวลาทุก ห้า นาทีแน่นอนค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแผ่นลามิเนต Greenlam คือเป็นเครื่องมือกลไกหนึ่งที่จะช่วยยับยั้งการส่งต่อของโรคได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องแบบว่า Operation Room ห้อง Clean Room นะคะ แล้วก็สามารถใช้แผ่น Compact Laminate ติดตั้งได้เนื่องจากว่าเรามีคุณสมบัติกันน้ำ เนื่องจากห้องเหล่านี้มีความเย็นของแอร์ค่อนข้างสูงค่ะ เลยไม่ต้องห่วงเรื่องวัสดุว่าจะมีบิดแอนโกงหรือว่าเป็นตัวต้นเหตุของการเกิดเชื้อโรคได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของระบบงานติดตั้งห้อง Operation Room นะคะ เป็นการติดตั้งระบบ ที แอนด์ จี System ในเรื่องของห้องผ่าตัดเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากให้เรื่องรอยต่อเนี่ยเล็กมาก เล็กมากที่มองไม่เห็นก็คือจะไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรค ทาง Greenlam ได้พัฒนาในเรื่องของระบบการติดตั้ง ที แอนด์ จี ซึ่งเอาวัสดุ Compact Laminate ความหนา สิบ มิลนะคะ มาทำเป็นระบบ ที แอนด์ จี เข้าลิ้นและเข้าร่องกันนะคะ โดยที่มีระบบโครงนะคะ เป็น หกสิบคูณหกสิบ แล้วก็ติดด้วย backing นะคะ อาจจะเป็น backing เชื้อราความหนา หก มิลก่อน แล้วก็ติด Compact Laminate เนี่ยที่เป็นระบบ ที แอนด์ จี ความหนา สิบ มิลเข้าไปที่โครงนะคะ ตัวเดือยที่ยื่นออกมาเนี่ยเราสามารถใช้สกรูยึดได้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง เมื่อยึดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวที่เป็นคู่ของเขาที่เป็น ที แอนด์ จี เนี่ยสอดปิดรอยเอาไว้ไม่ให้เห็นนะคะ ตรงนี้ดียังไงคะ หนึ่ง ติดตั้งง่าย เร็ว รอยต่อเล็กมาก และเป็นเส้นตรง ป้องกันในเรื่องของการผนังล้มผนังเอียงค่ะ แล้วสามารถที่จะรื้อกลับมา maintenance ได้อีกด้วยนะคะ ต่อมา Wickstone ค่ะ Wickstone เนี่ยเป็นเยื่อหินจริงที่เราฝานด้านหน้าของหินธรรมชาติมา ให้ทางผู้ออกแบบหรือสถาปนิกเนี่ยเลือกใช้นะคะ เราจะมีลักษณะ Wickstone เป็นแบบโปร่งแสงและแบบทึบแสงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ sink set นะคะ Greenlam ลามิเนตเนี่ยก็พยายามที่guideline ไอเดียลูกค้าว่าลามิเนตของเราเนี่ยสามารถใช้ในส่วนที่อยู่ในตรงน้ำได้ อย่างเช่นพวก sink sink ของเราก็จะสามารถเป็นดีไซน์เป็นแนวหินก็ได้ หินก็มีทั้งโปร่งแสงหรือทึบแสงเอาไว้เล่นในเรื่องของพวกไฟ แอล อี ดี ที่กำลังฮิตนะคะ และต่อมาเป็นวัสดุแนะนำเลยค่ะ First Sheet Crystal Board นะคะ เป็นวัสดุที่ใช้ทดแทนกระจกนะคะ มันดียังไงคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าบางท่านอยากใช้กระจกตกแต่งใช่ไหมคะ แต่ติดปัญหาว่า หนึ่ง น้ำหนักมันเยอะ กลัวจะไม่ safe เวลาลูกค้าเดินเข้าเดินออกบ่อยๆ หรือกลัวว่าจะแตกบิ่นและทำให้เกิดปัญหาว่าลูกค้าเดินเฉี่ยวชนและเกิดบาดแผลได้ อีกอย่างการทำงานเนี่ยค่อนข้างยากต้องใช้เครื่องมือสำหรับการตัดกระจก Crystal Board First Sheet เนี่ยแก้ปัญหาทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือการทำงานเนี่ยใช้ช่างไม้ทำงานโดยใช้เครื่องมือช่างไม้นะคะ การติดตั้งเนี่ยง่ายและสะดวกมาก เพราะช่างไม้ทำงานเองได้เลย สามารถตัดเจาะหน้างานได้โดยใช้เครื่องมือช่างไม้ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบากว่ากระจกครึ่งหนึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ safe ในเรื่องของความปลอดภัยของการใช้งานได้เลยค่ะ ในเรื่องของ First Sheet Crystal Board เองเนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นลักษณะคล้ายๆกระจก glass coat แล้วก็มีลักษณะเหมือนลักษณะ mirror ก็คือสามารถสะท้อนได้นะคะ สามารถใช้ที่ไหนได้บ้างคะ ผนังฝ้าหน้าบานใช้ได้หมดนะคะ ในส่วนของห้องน้ำเองเราก็ได้รางวัลมาจากลาสเวกัสด้วยนะคะ เพราะห้องน้ำเนี่ยอยากให้มันเงาสวย ใช้กระจกจริงก็กลัวจะอันตรายค่ะ แต่สินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยใช้ในห้องน้ำค่ะ ค้อนทุบสามครั้งยังไม่เป็นไรเลยนะคะ แข็งแรงมากค่ะค่ะ ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของการตกแต่งผนังและยังสามารถที่จะเขียนเป็นลักษณะของไวท์บอร์ดได้อีกด้วยนะคะ ตกแต่งได้ในส่วนของที่เป็น translucent คืองานโปร่งแสง เราอยากจะได้อาคารที่เป็นเหมือนกับ building ที่ให้เรื่องของแสงที่แตกต่างกัน เราสามารถเลือกใช้เป็นสีของเขาเอง หรือจะใช้เป็นสีขาวโปร่งแสง แล้วก็ใช้ลูกเล่นของไฟ แอล อี ดี ที่เป็นสีแตกต่างกันแตกต่างกันก็ได้นะคะค่ะเราสามารถมาตกแต่งในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตั้งแต่ล็อบบี้ ห้องพักหัวเตียงหน้าบานตู้ได้หมด จะให้งานที่เป็น luxury และปลอดภัยได้อีกด้วยนะคะ งานตัวนี้ของเราเนี่ยมีในส่วนของผิวซาติน ที่ให้ความรู้สึกเป็นเหมือนกับผิว soft touch นะคะ คือสัมผัสแล้วเนี่ยดูนุ่มละมุนให้ดูความหรูหรานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของไอเดียของงาน part design งาน part design ก็เป็นที่ให้ความสนใจของทางวงการดีไซเนอร์สถาปนิกมาก part design คือการนำวัสดุมากกว่าหนึ่งอย่าง มารวมตัวกันอยู่ในชิ้นงานเดียวกันโดยทาง Greenlam เป็นคนทำให้ค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้าออกแบบมาเป็นไฟล์มาให้ทางเรา เราจะสามารถผลิตชิ้นงานนั้นออกมาได้จริงตามที่ลูกค้าต้องการ โดยที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะเลือกวัสดุเป็นลามิเนตกับลามิเนต ลามิเนตกับรุ่นโลหะ ลามิเนตกับ crystal board รุ่นโปร่งแสง ลามิเนตกับ crystal board รุ่นที่เป็นตัว mirror มาผสมผสานและวางแบบได้ และผนังของท่านจะเป็นผนังที่ไม่ซ้ำใคร เป็น made to order ค่ะ บางครั้งลูกค้าจินตนาการ แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าคนทำเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ดั่งใจค่ะ Greenlam จะเป็นคนช่วยตรงนี้เอง ช่วยในเรื่องของการทำฝันหรือดีไซน์ให้เป็นเรื่องจริง เราผลิตงานตัวนี้ลงบนไม้ไปจากโรงงาน เพียงแค่ผู้รับเหมาเอาชิ้นงานที่ผลิตเป็นรูปแบบเสร็จแล้ว ไปติดหน้างานให้แข็งแรงให้ได้ดิ่งให้ได้ฉาก แค่นั้นผนังของท่านหรืองานดีไซน์ของท่านจะแตกต่าง เพราะเป็นไอเดียของท่านคนเดียวแน่นอนค่ะ มาดูภาพตัวอย่างงานนะคะ นี่เป็นงาน part design นะคะ ที่ใช้ลามิเนตนะคะ รวมตัวกันสองสี แล้วก็วางลูกเล่นบนแผ่นที่แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของฝ้าก็ทำได้นี่เป็นฝ้าที่ใช้ crystal board ค่ะสีดำกับสีโปร่งแสงสีขาวผสมผสานกันเป็นแผ่นที่เส้นสุขุมวิทนะคะเป็นงานไนท์บริดจ์นะคะที่กรุงเทพ นะคะ ถ้าถ้าทุกคนเข้าไปดูนะคะจะทราบว่ามีวิดีโอให้ดูด้วยว่าก่อนชิ้นงานจะเกิดขึ้นมาเรามีการทำตัวอย่างชิ้นเล็กเพื่อทางทาง owner หรือดีไซเนอร์ approve งานเป็นที่พึงพอใจก่อนที่จะผลิตงานจริงค่ะต่อมาเป็นงาน Seven Star เป็นเหมือน facade นะคะที่เป็นรูฉลุแบบนี้ค่ะให้แสงผ่านได้สวยงามค่ะเป็นอาคารที่มีแสงสวยงามมาก มีลูกเล่นของไฟที่สามารถใช้แต่ละจุดที่ไม่เหมือนกันได้เลยนะคะอยู่ที่นครปฐมนะคะ Seven Star นะคะต่อมาเป็นงานลิสมอนค่ะอันนี้เป็นงานลามิเนตสีเดียวเลยนะคะแต่มีการวางรูปแบบลงบนวัสดุเนี่ยหันทิศทางแตกต่างกันนะคะเป็นเหมือนรูปดอกไม้ถ้าใครได้ไปงานจริงแล้วมองไปเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละมุมเนี่ยของรูปเอ๊ะทำไมดูแตกต่างกันทั้งที่เป็นลามิเนตสีเดียวกันตรงนี้เนี่ยเราทำตามดีไซน์ที่ดีไซเนอร์ได้กำหนดไว้นะคะอันนี้เป็นงานลูซิโนที่พัทยาเป็นลามิเนตนะคะสองสีสลับกันแต่วาง pattern เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะก็จะได้รูปแบบละมุนอีกแบบนึงนะคะ อันนี้วิธีการทำงานของเราทีมช่างเราเนี่ยกว่าจะเกิดชิ้นที่หนึ่งมาได้นะคะใช้เวลานานมากค่ะเพราะอยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดต่อมาเป็นงานฝ้าที่เดอะริชศรีนครินทร์นะคะเป็น crystal board สีขาวและสีดำนะคะตัวนี้เนี่ยเราก็เอามาวางเป็นรูปลักษณะตารางหมากรุกงานนี้ยากมากค่ะเนื่องจากว่าทุกคนจะทราบว่าถ้าตารางของเราเนี่ยเบี้ยวไปแค่หนึ่งมิลล้มทั้งกระดานค่ะแต่เราก็ไม่ล้มทั้งกระดานแน่นอนนะคะเราทำให้ลูกค้าได้ฝ้ากระดานหมากรุกที่สวยสมใจค่ะ ต่อมานะคะเป็นงานผัด signage ที่เป็นรูปแบบลักษณะป้ายเลขที่ห้องป้ายเลขที่บ้านหรือป้ายที่ติดหน้าโรงพยาบาล สามารถทำตามดีไซน์ได้นะคะหรือทำลักษณะเป็น design wall เป็นหนังเหมือนกับผนังสามมิติเป็น crystal board รูปทรงที่มีความนูนออกจากผนังแล้วก็ติดบนไม้ให้เลยแล้วลูกค้าก็คือไปติดตั้งหน้างานอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นงานเสาเหมือนกันที่คาสิโนสูงสี่เมตรแปดสิบนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะดีไซน์งานและหาจุดต่อของงานโดยที่ลูกค้าไม่เห็นรอยต่อเลยนะคะ หมดแล้วค่ะ